สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Harvest Moon Back to Nature ในตอนที่ 2 ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android เกมของค่าย PS1 ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับมาเรามาต่อกันเมื่อวานเลย ที่เรากำลังสร้างฟาร์มมา เรามาเตรียมเครื่องมือในวันที่ 4 นะครับ กับวันที่ฝนตก เก็บขวานไว้ ผมจะเอาค้อนไป โอเค ไปทุบแปลงที่มันเกินครับไปฝนตกแล้วเรา ไปครับเพลินๆครับเกมน่ารักน่ารักแบบนี้บัสว่างว้าวฝนตกนี่ มา ผมจะทุบแปลงนี้แล้วกัน ทุบออกครับ ตีใหม่ มันไม่ตรงครับ มา เก็บหญ้าออก มาขุด มา3แปลง เอาสัก4แปลงแล้วกันเก็บออก เปลี่ยนเป็นค้อนทุบตรงกลางออก เดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดพันธุ์กันครับ เก็บหินมาเรียง ตรงนี้ ทำเป็น4แปลงครับมา อุ้ยทิ้งไปเลยโอเคทิ้งก็ทิ้ง มาเราไม่ได้พกขวานมา เอาไม้มาวางไว้ตรงนี้ก่อน หิน วางไว้ตรงนู้น เป็นสี่เหลี่ยม ผมจะมาปลูก ผักกันครับ ปลูก แตงแล้วกัน วางไม่ได้ อ่ะโอเค มาแปลงนี้ ตรงนี้แล้วกัน 2 3ได้ไหม พ้นไหม โอเค ว่าติดหินเวน ทางนี้กัน สร้างแปลงใหม่โอเค ติดอีกเวน ทุบออก ทุบออกทุบออก มา ตรงนี้ มา ติดติดกันก็ได้ไปทุบออกมาเลยติดติดกันก็ได้เพื่อน ก่อนจะหมดแรงซะก่อนเฮ้ย มา ขุดตรงนี้กัน 1 2 3 4มาโอเค4แปลง เอาติดๆกันก็ได้ไม่เป็นไรครับ มา โอเค เป็นลูกบาศก์เลย4แปลง ไป ก่อนอื่นเราต้องเรียกหมามาก่อน ลักกี้นายอยู่ไหนเนี่ย หมาด้วยครับ เรียกหมากันไอหมามาครับมาเอาหัวใจมันก่อนว่าไงเจ้าลักกี้ วางไว้โอเค ว่าไง เป็นไงบ้างเช้านี้ speed นายวิ่งเร็วกว่าเก่านะโอเค เอาหมาไปไว้ในบ้านนะครับ อยู่เป็นเพื่อนหมาดีกว่าไปซื้อเมล็ดพันธุ์กัน ในวันพุธที่4ยังไม่ทันทำอะไรเลย 11:40 แล้ว ตังอยู่500 บาทครับ เราต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ เที่ยงแล้วว้ายแป๊บเดียวเองเที่ยงแล้วไปร้านค้ากันในวันที่ฝนตกแบบนี้เราไม่ต้องรดน้ำครับ ร้านเปิดไหม โอเคครับร้านเปิดแล้ว เนื้อสาวไม่พอขายอยู่ครับสวยๆนี่ครับ คุณหมอมาซื้อของ เฮ้ย เดี๋ยวฉันเอาเงินมาจ่ายในวันข้างหน้านะหืออะไรนะให้เซ็นอีกแล้วเหรอคุณหมอ โอ้ยคุณหมอเซ็นอีกแล้วนี่ครับมีกระเป๋ามีตะกร้าเก็บของ นี่ครับ นี่เมียครับเมียได้ครับเอาอีกแล้วนะเจฟให้เขาเซ็นอีกแล้วสิ เป็นเทนเตอร์ไม่มีตังค์จ่ายเหรอ ก็เขาเป็นหมอนะเมียด่านะครับเยส สมหน้าโดนเมียด่า เฮ้ย บาทหลวงนี่ว่ะ เฮ้ย มีอะไรน่าสนใจบ้างพอดีฉันเหงาๆอ่ะ เฮ้ย นายใช่ไหมกู๊ดฟาร์มอ่ะที่มาใหม่อ่ะยินดีที่ได้รู้จักนะ โอเค ผมมาซื้อของครับฮ่างั้นโอเค นี่ครับลูกสาวร้านค้ามาครับเสื้อม่วง ดัก ว่าไงเคเลีย คาเลนไม่ใช่เคเลียครับคาเลน คุณมาซื้ออะไรเหรอวันนี้ วันนี้เซ็นไม่ได้นะแม่ฉันด่าโอเค มาเซ็นของอีกแล้ว ไปเลย คนจะซื้อของสาวๆมันคือ สวัสดียินดีที่ได้จักนะเธอมาจากกู๊ดฟาร์มเหรอฉันชื่อคาเรนนะ ยินดีที่ได้รู้จักไว้เจอกันใหม่นะ มาอ่อยสิ่งที่นะครับได้สิแม่สาวน้อย มีให้เลือกจีบเจ้าลูกสาวฟาร์มไก่ลูกสาวสาวบาร์ลูกสาวร้านค้าโอเคพ่อค้า ต้องการพืชพันธุ์ผลการเกษตรเหรอหยิบได้เลยเรามีแตงกวาฟักทองก็อะไรเนี่ย เชิญหยิบได้ตามสบายเลยนะ เร triple potato มันฝรั่งก็มีครับ ปลูกอันนี้ดีกว่า แกรนคืออะไรแตงกวาเหรอ อุ้ย อุ้ยแพงว่ะ ไม่ใช่ไม่ซื้อ ปลูกมันฝรั่งดีกว่า ผมมีตังค์อยู่500 บาท ได้สามแปลงก็เอา ขอบคุณมากนะที่เหมา ที่ซื้อของฉันน่ะเหลือ50 บาทแล้วครับ ผมมาซื้อแตง ไอ้มาฝรั่งไปปลูกครับแตงกวาแม่งแพงครับ เยอะ แตงกวาแล้วไปดีกว่าปลูกผักไม่ต้องรดน้ำครับวันนี้เพราะฝนตกครับ ไปครับ นี่บ้านที่ผู้ช่วยพยาบาลครับ เข้าก็ได้ครับแต่ยังไม่เข้าดีกว่า ไป ไปปลูกมันฝรั่งกัน แบบไม่ต้องรดน้ำ มีไร่องุ่นว่าไงแม่สะ ไม่หนาวน้อย ฉันกุ้มใจนิดหน่อยอ่ะ ฉันออกไปธุระ ไปร้านดักซะหน่อยกะโอเค ลูกสาวดักเหรอ มีคนเมื่อกี้ครับ นั้นนี่บ้านตีเหล็กครับ เอามาอัปเกรดอาวุธเพื่อจะได้ขุดเร็วขึ้นรดน้ำเร็วขึ้นแล้วก็ ใช้ถ้าเป็นค้อนทุบหินใหญ่แตกครับมา เรามาปลูกมาฝรั่งกัน นี่ปลูกเลย โอเค น้ำไม่ต้องรดน้ำครับ ได้แค่3แปลงฮะ มาฝรั่งเย็ด หมดแล้ว ขอดูของเหลือแต่พลาสเตอร์เอาพลาสเตอร์ไปเก็บ สาวอุตส่าห์ให้มา เวลาเราป่วยเราจะได้ใช้ได้ โอเคครับนำมาเก็บก่อน เก็บกระเป๋าไปเก็บหน่อไม้มาขายกัน ใช้ไม่ได้ปะ เก็บไว้ก่อน ว่าไปเก็บ หน่อไม้มาขายกันดีกว่าแล้วไปขุดแร่ด้วยครับ เอามาอัปเกรดอาวุธ เรียกมาก่อน แร่ขายแร่ขายนี่ก็ได้ครับ นี่อุ๊ยไม่ใช่ผิดทางเยส ต้องมาทางอีกทางหนึ่งสิ พอกูดเมื่อ วิ่งไปวิ่งมานะครับวนไปวนมาฝนตกทั้งวันเลยบ่าย 2แล้วฉันไม่ได้ทำอะไรนี่ฮะ มีสมุนไพรเอาไปให้เอาขายก็ได้นี่ให้หน่อไม้เย็ดเก็บหน่อไม้ดีกว่า เอาไปขายกินได้ครับกินสักหน่อนึง หิวกิน เอาสมุนไพรไปขายด้วย เต็มแล้วนู่น เฮ้ย กินไปเลยสมุนไพรเอาหน่อไม้ไป กระเป๋าเรามี3ช่องครับ เอาไปขายดีกว่า ขายก็ได้ ไปตรงที่ กระแป่งตรงนู้นครับ พลาสเตอร์เขาเก็บไม่ได้ พลาสเตอร์ขายเลยก็ได้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอ้ยกดผิดเย็ด นี่มาโอเค โยนทิ้งไม่ได้วะ เก็บไว้เย็ดอุตส่าห์แบกมากินซะแล้ว เก็บไว้ วันนี้นายขายได้อันเดียวนะ เดี๋ยวไปดูอาหารม้าก่อน เดี๋ยวไปค่อยไปซื้ออาหารม้า เฮ้ยวันนี้มีแค่อย่างเดียวเองเหรอ มืดค่ำแล้วนายจะไปไหน5 โมงเย็นแล้ว ผมจะไปหาขุดแร่มาขายไง เดี๋ยวจะเอาพัตเตอร์ทิ้งเลยดีกว่าไหม ไปขุดแร่มาสัก2ชิ้น ทำงานกันครับ มา เฮ้ยแร่ธรรมดาหาถ้าขุดจนเอ้ยได้เงินว่ะ นี่เฮ้ยเหนื่อยแล้วว่ะ นี่ครับ บางทีก็ได้เงินบางทีก็ได้แร่ครับ บางทีก็ได้ก้อนหิน อันนี้บันไดไปชั้น2ลงไปคุณจะลงไปลึกกว่านี้ไหมโอเค จวนลม ฉุดหาบันไดให้เจอ ก้อนหินอีกแล้วเพื่อน เอามาทำไมก้อนหินน่ะ เฮ้ยได้แร่เงินว่ะ เฮ้ยแร่น้ำตาลไม่เอา ได้เงินนี่ครับวิธีหาเงินของผม กี่บาทแล้วเนี่ย ดูสิ เว้ย140แล้ว แร่เงินเดี๋ยวเอาแร่หาแร่เหลือกันแร่ทองไปขายดีกว่า เฮ้ยได้เงินอีกแล้ว ลงไปให้ลึกกว่านี้ ลงโอ้ยกด3ทีเจอแล้ว หวังว่าจะเจอแร่เงินนะหรือว่าแร่ทอง เอ้ยเหนื่อยแล้วถ้าใกล้วืบนี่เราต้องขึ้นเลยครับ เฮ้ยโอ้โหไม่ไหว เย็ด ขออีกสักหน่อยแล้วกัน เจอบันไดแล้ว เฮ้ย ไปนอนดีกว่าไม่ไหวแล้ว เราเหนื่อยเกินไปครับ 5:20แต่เราอาบแช่น้ำพุร้อนให้หายเหนื่อยแล้วเราไปเก็บของป่ามาขายกัน อาบน้ำสบายใจเลยครับแช่ให้หายเหนื่อยพอหายเหนื่อย โอเคกระโดดป่ะ โมงเย็นแล้วทำไมนายยังไม่กลับบ้าน ถ้ามีเบ็ดเราตกปลาอย่างนี้ได้ครับ ตกปลาที่เลกับ น้ำตกนี้ได้เราไปหาของป่ามาขายกัน เนี่ยมาตรงภูเขา เสียงน่ารักมากครับ มีอะไรเอ่ยตรงนี้ว้าวตรงนู้นมีอะไรเฮ้ยถ้าเป็นฤดูหนาวมันจะมีผลไม้ขึ้นตรงนี้ฮะ ตอนนี้ยังไม่มี เราจะมีจับแมงกวางมาก็ได้ครับ ตรงนี้มีแต่ หญ้า สมุนไพรไม่มีเลยเหรอ ข้ามสะพานไป มีลูกชลงเชอรี่ด้วยครับ มาตรงนี้มีอะไรให้ขายไหมอุ้ยมีดอกไม้เย็ดเก็บไปให้สาวดีกว่า เก็บไปให้สาวครับ เก็บดอกไม้ไปให้สาว ทิ้ง ไปดูบนภูเขาสิ มีอะไรไหม ไปครับ 2 ทุ่มแล้วยังไม่เข้าบ้านนอนอีกว้าวนี่ครับบนภูเขา ท้องฟ้าแจ่มใสมากสวยมากเลยท้องฟ้า เวียด บางทีก็เจอสาวมานั่งนี้ครับมาไป ดาวขึ้นแล้ว กลับบ้านเรา ไปนอนดีกว่า ได้ดอกไม้ไปฝากสาวแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปให้แล้วกัน ไปซื้อ ลองไปซื้อไก่ดีกว่า แค่3 ทุ่มเอง ไก่ตัวเท่าไหร่น่าไปซื้ออาหารม้ากับอาหารไก่ครับ อาหารม้าต้องไปที่ฟาร์มม้า ต้องซื้อแปรงมาขัดม้าจะได้โตเร็วเราจะได้ขับขี่ได้ครับ ไปฮะ กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย3 ทุ่มกว่าจะ4 ทุ่มแล้ว นายยังไม่หลับไม่นอนเหรอไปซื้อไก่มาเลี้ยงสักตัวนึงไป นี่บ้านช่างไม้ครับมาต่อเติมบ้านเราก็ได้นะครับเฮ้ยเจอสมุนไพรแล้วเยส อุ้ยโอ้โห ขายกัน ลุงช่างไม้ก็ต้องไปหล่อครับ ไปซื้อไก่กัน นี่ครับ อภิชาติฟาร์มว่าไงไอ้น้องพี่มาซื้อไก่อ่ะ ไข่นายขายตัวกี่บาทเนี่ย ว่าร้านปิดแล้วเฮ้ยเพิ่งมานี่ว่าจะปิดได้ไง ร้านปิด 5 ทุ่มแล้วเย็ดกลับบ้านไปนอนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาซื้อ ซื้อพืชพันธุ์ เอาหมาเข้ามานอนที่บ้านด้วยดีกว่า เอาหมาเข้าคอกก่อนครับ ไปเฮ้ยหลับแล้วเจ้าลักกี้ มาเข้าคอกเร็ว เอามาเข้าคอกก่อน มาทางนี้สิเจ้าสปีด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้ออาหารมาให้นะอย่าน้อยใจไปเลย เดี๋ยวฉันซื้ออาหารมาให้ ดันเข้าคอกไปเข้าคอกไป นายเปียกฝนมาทั้งวันแล้ว ได้เวลาเข้าคอกไปแล้ว ว่าไงลักกี้ไปนอนกับฉันนี่ ลักกี้ไปนอนในบ้านด้วย นะครับมานอนด้วยกันนี่ ดูข่าวกันสิ เฮ้ย ไม่มีรายการอะไรแล้วนี่ มันเที่ยงคืนแล้วโอเค นอนก่อน นอนแล้ว save เลยโอเค save ก่อนครับ มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อไก่กับอาหารม้ากัน ยังไม่มีอะไรกิน บล็อกแรกเลยโอเค วันที่5แล้วเยฮ่า กินแซนด์วิช ฝนตกแล้ว2 วันแล้วเหรอ พรุ่งนี้แดดออกครับ วันนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำอีกวันหนึ่ง ไปอุ้ยตื่น10 โมงแล้วตื่นสายเย็ด ฝนตกวันที่2แล้วดีเราที่เราไม่ต้องรดน้ำ ไปซื้อไก่มาเลี้ยงดีกว่า เข้าไปทำงานขุดแร่กัน ร้านเปิดหรือยัง เปิดแล้ว เฮ้ย ไม่สาวนี่ ต้องการอะไรเหรอ ผมเอาดอกไม้มาให้อ่ะ จีบสาวครับโอ้ขอบคุณมากนะฉันชอบมันมากเลยจีบสาวครับเห็นหัวใจไหมรูปหัวใจไหมครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นสีแดงก็คือ เราพร้อมแต่งงานนะครับถ้าแดง มันจะมีสีม่วงสีอะไรตามสีครับสีดำนี่คือค่อยๆจีบไปครับถ้าเป็นสีแดงปุ๊บเราสามารถแต่งงานมีลูกด้วยกันได้ โอเค ขึ้นไปบนด้าน ว่าไงแม่ยาย จีบสาวเลี้ยงไก่ดีกว่า หวัดดี อยู่ทานข้าวเที่ยงด้วยกันก่อนไหมไม่เป็นไรครับ แม่ยายคุยกับแม่ยายก่อน มีไก่เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ ไก่ไม่มีสักตัวว่ะ ไปซื้ออาหารม้าก่อน ไปที่ฟาร์มม้า นี่ฟาร์ม มีอะไรขายไหมครับ ฟาร์มลุงมีอะไรไหม เฮ้ยมีหมา เฮ้อ นายต้องการอะไรหรือ ฮะ มีอะไรน่ะ มีซื้อวัวโอ้ยตัวละ 6,000 นี่ขายคือขายมีลูกบอล500โฟลเดอร์คืออะไร เอาสัก60เอาอาหารไปให้ม้าก่อน วัวตัว 6,000 มี โอ้โห มีแพะมีแกะด้วยครับมีแกะตัว 4,000 โอเค ผมเหลืออยู่100 เดียวครับอาแปะ ไว้เจอกันใหม่นะ ไปดูอาหารก่อน ไป 11 โมงแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย บาดเวโบสถ์อยู่ทางนู้นครับทะเลอยู่ทางนี้เรามาดูทะเลก่อนดิ พาสำรวจเมืองก่อนครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ตรงที่ริมทะเล ทะเลมีอะไรไหม บางทีจะมีขวดจดหมายลอยมาครับ มีใครมาเที่ยวทะเลยัง เนี่ยเรามาตกปลาตรงนี้ได้ครับ นี่ฮะ เราไม่มีเบ็ด ฝนตก ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนะ ไป ยังไม่ได้อะไรเลยได้แต่อาหารมา ไปดีกว่าไปร้านค้าไปซื้อของ ไก่ก็ยังไม่ขายครับไก่แล้วหมดพอดี ตัก วันนี้จะมาซื้ออะไรดีอ่ะ กระเป๋าลูกเท่าไหร่ มีอาหารปลาด้วย อันนี้คือ ใบเปิดบ้านนี้ซื้อของกินซื้อ ไอ้เครื่องปั่นอะไรได้หมดครับ สวัสดีมีอะไรขายไหมวันนี้ วันนี้ฝนตกอากาศ แย่จัง ก็มาซื้อเมล็ดพันธุ์ ซื้อมาฝรั่งไปปลูกกันนึง รับอะไรดีล่ะ ร้านเรามีขายทุกอย่างมาฝรั่งมาเดินครับ เอากี่ชิ้นดีหนู โอ้ย150ตังค์ไม่พอ แย่จัง ลองอันนี้ดิ ทริปเปิล120เนี่ย ตังค์ไม่พอเลย ไว้เจอกันใหม่นะโอเคตังค์ผมไม่พอเดี๋ยวผมมาซื้อใหม่ เฮ้ยคำประสิทธิ์คืออะไรวะอันสุดท้ายนี่คืออะไร เที่ยงแล้ว200โอเคมีอยู่100เดียว เดี๋ยวผมมาทำงานมาซื้อใหม่แล้วกัน ขอตัวกันนะ ไว้เจอกันใหม่นะ โอเค ตังค์มีอยู่100เดียวไม่พอซื้ออะไรแล้วครับไป กลับไปที่ฟาร์มให้อาหารม้ากัน พรุ่งนี้หวังว่า เจอเด็กครับ ทำไมน่ะ ร้องไห้ทำไมหนู ผมหกล้มอ่ะ หกล้มเหรอเดี๋ยวเอาพลาสเตอร์ไว้ก่อนไหม ขอบคุณครับพี่ชาย สาวพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลมาพอดี สู้เป็นอะไรอ่ะ ขอบคุณพี่เขาหรือยัง พี่เขาให้พลาสเตอร์นายอ่ะ พลาสเตอร์ที่ฉันให้มา คุณไม่ได้ใช้เหรอ ผมมีบางอย่างที่ต้องใช้มากกว่านั้นโหยสาวพยาบาลก็น่ารักน่าจีบดีครับหัวใจสีดำเห็นไหมครับ ไว้มานี่คือบ้านฉันเองซูเป็นน้องชายฉันแต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะเย้ ไว้เจอกันใหม่นะ ฉันขอเข้าบ้านก่อนนะโค้ช โอเค สาวพยาบาล มีใจให้แล้วครับได้จีบแล้วเย้ฮ่า ครัวไปเรื่อยครับ เดี๋ยวให้อาหารมาก่อน เฮ้ยใครออกจากบ้าน ว่าไงแม่สาวน้อย แต่เอา อาหารให้ม้าก่อนครับ แล้วค่อยไปทำงานเมืองแรกกัน ฉันไม่ชอบจริงๆเลยอ่ะฝนตกเงี้ย ว่าไง เฮ้ยเอาไม่ได้ว่ะ เราดูในหีบสิ มีอาหารอะไรไหม มาแค่ขัดตัวก็ได้ครับ มาเข้าไปในบ้าน วันที่6ฝนไม่ตกแน่นอนครับ มีอะไรในหีบไหม ไม่มีอะไรเลย มา ไปโอเคครับเดี๋ยวตอนที่2นี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่3ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ